สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหาในวันนี้นะคะ วันนี้เรามีภารกิจที่พิเศษมากเลยค่ะ คือการช่วยทบทวนเนื้อหาสำคัญให้กับเพื่อนๆนิสิตคณะนิติศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยพะเยา โดยเฉพาะในส่วนเนื้อหาของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์เฉลิมวุฒิสารกิจ เราจะมาเจาะลึกประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ในหมวดที่ว่าด้วยหลักทั่วไปของพยานหลักฐานกันค่ะ
ครับผม
แหล่งข้อมูลของเราวันนี้ก็คือตัวบทกฎหมายล้วนๆเลยนะคะ ตั้งแต่มาตรา 84 ถึง 87 ซึ่งก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของกระบวนการพิสูจน์ในคดีแพ่งเลย
ใช่ครับ เป็นเหมือนห้องเครื่องเลยก็ว่าได้
แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้มาอ่านเรียงมาตรากันแบบในตำรานะคะ เราจะลองมองมาในมุมใหม่ค่ะ เหมือนเป็นวงจรชีวิตของพยานหลักฐาน
วงจรชีวิตน่าสนใจครับ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่กติกาของสนามไปจนถึงว่าใครต้องเดินหมากก่อน แล้วกรรมการมีอำนาจแค่ไหนในการคุมเกม
เป็นการเปรียบเทียบที่ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นมากเลยครับ เพราะหัวใจสำคัญมันคือการทำความเข้าใจว่า ความจริงในศาลเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมายังไง
วงจรนี้กันเลยดีกว่า สนามแข่งขัน หรือว่ากติกาพื้นฐานที่สุดของเกม มาตรา 84
ครับ
ที่วางหลักไว้ชัดเจนเลยว่า การวินิจฉัยปัญหาข้อเท็จจริง จะต้องทำโดยอาศัยพยานหลักฐานในสำนวนคดีเท่านั้น
ใช่ครับ
ซึ่งฟังเผินๆก็ดูตรงไปตรงมาดีนะคะ แต่ ทำไมกฎหมายต้องขีดเส้นไว้ชัดขนาดนี้เลยคะว่า ห้ามเอาข้อมูลจากข้างนอกมาใช้เด็ดขาดเลย
นั่นเป็นคำถามที่สำคัญมากครับ เหตุผลหลักเลยก็คือเพื่อความโปร่งใสและความเป็นธรรม
ความโปร่งใส
ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าศาลไปเอาข้อมูลจากที่ไหนก็ไม่รู้มาใช้ตัดสิน อีกฝ่ายจะเอาอะไรไปโต้แย้งล่ะครับ
ก็จริงค่ะ จะรู้ได้ยังไงว่าข้อมูลนั้นจริงหรือเท็จ
ถูกต้องครับ มันคือการทำลายหลักการที่ว่าคู่ความทุกฝ่ายต้องมีสิทธิ์เห็น ตรวจสอบ แล้วก็คัดค้านพยานหลักฐานของกันและกันได้เต็มที่ การจำกัดให้ใช้แค่พยานในสำนวน ก็เลยเป็นการรับประกันว่าการต่อสู้จะเกิดขึ้นในสนามที่เปิดเผยและเท่าเทียมกัน
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ มันคือการป้องกันการแอบชกหรือว่าใช้ข้อมูลลับที่อีกฝ่ายไม่รู้ตัวนั่นเอง
ใช่เลยครับ แต่ที่น่าสนใจจริง ๆ คือ ในกติกาที่ดูเคร่งครัดแบบนี้นะครับ กฎหมายก็สร้างทางลัดเอาไว้ให้เหมือนกัน
ทางลัดเหรอคะ
ครับ มาตรา 84 บอกว่ามีอยู่ 3 กรณีที่ไม่ต้องพิสูจน์ด้วยซ้ำไป กรณีแรกก็คือ ข้อเท็จจริงซึ่งรู้กันอยู่ทั่วไป
อ๋อ เรื่องที่ใครๆก็รู้อยู่แล้ว
ใช่ครับ เช่น ประเทศไทยมี 77 จังหวัด หรือว่าวันที่ 13 เมษายนของทุกปีคือวันสงกรานต์ การต้องหาคนมาเบิกความยืนยันเรื่องพวกนี้คงจะเสียเวลาศาลโดยใช้เหตุ
คงจะตลกพิลึกเลยนะคะ ถ้ามีคนต้องขึ้นเบิกความว่า ข้าพเจ้าขอสาบานว่าเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกทุกเช้า
ครับคงแปลกมากจริงๆ กรณีที่ 2 คือ ข้อเท็จจริงซึ่งไม่อาจโต้แย้งได้
อันนี้เป็นยังไงคะ
กลุ่มนี้จะลึกขึ้นมาหน่อย อาจจะเป็นข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์มานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว หรืออาจเป็นข้อมูลที่ปรากฏในเอกสารราชการที่กฎหมายให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่า ถูกต้องและเป็นจริง
แล้วก็กรณีสุดท้าย
สุดท้ายคือ ข้อเท็จจริงที่คู่ความรับ หรือถือว่ารับกันแล้วในศาล ถ้าโจทก์ฟ้องว่าจำเลยกู้เงินไป แต่ทนายจำเลยแถลงว่า เรื่องกู้เงินจำเลยยอมรับครับ แต่ที่สู้คดีเพราะเราใช้คืนไปหมดแล้ว
อ๋อ แบบนี้ประเด็นว่ากู้จริงหรือไม่ก็คือจบไปเลย
ถูกต้องครับศาลและคู่ความจะได้พุ่งเป้าไปที่ประเด็นที่ยังเถียงกันอยู่ คือใช้คืนแล้วหรือยังได้เต็มที่เลย
โอเคค่ะ พอเราเข้าใจกติกาของสนามแล้วว่าต้องใช้หลักฐานในแฟ้มคดีเป็นหลัก มันก็เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
ครับ
แล้วใครล่ะคะ ที่มีหน้าที่ต้องเป็นคนเอาหลักฐานมาใส่ในแฟ้มศาลต้องไปหามาเองหรือว่าภาระนี้ตกอยู่กับคู่กรณี
คำถามนั้นนำเรามาสู่ด่านที่ 2 ของวงจรชีวิตพอดีเลยครับ คือการเดินหมากครั้งแรก
ค่ะ
ซึ่งมาตรา 841 ให้คำตอบไว้ชัดเจนว่า คู่ความฝ่ายใดกล่าวอ้างข้อเท็จจริง ให้คู่ความฝ่ายนั้นมีภาระการพิสูจน์
ใครพูดคนนั้นต้องพิสูจน์
หลักการนี้เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากครับ คือใครพูดคนนั้นต้องพิสูจน์ ถ้าคุณกล่าวหาใคร คุณก็ต้องเป็นคนหาหลักฐานมาสนับสนุนคำกล่าวหาของคุณ จะมาพูดลอยๆ ไม่ได้
ก็เหมือนกับถ้าดิฉันฟ้องเพื่อนว่ายืมเงินแล้วไม่คืน ดิฉันก็ต้องเป็นคนเอาหลักฐานการโอนเงินหรือแชทที่คุยกันไปแสดงต่อศาล
ใช่เลยครับ
จะไปบอกศาลเฉยๆว่าเขาติดหนี้ค่ะ แล้วให้ศาลเชื่อเลยไม่ได้
ถูกต้องครับ นั่นคือแก่นของมัน แต่ความอัจฉริยะของกฎหมายอยู่ตรงส่วนท้ายของมาตรานี้ที่พูดถึงข้อสันนิษฐานครับ
ข้อสันนิษฐาน
ครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อสันนิษฐานตามกฎหมาย หรือข้อสันนิษฐานจากสภาพปกติธรรมดาของเหตุการณ์ สิ่งนี้คือตัวช่วยหรือทางด่วนที่ระบบกฎหมายสร้างขึ้นมา เพื่อไม่ให้กระบวนการมันยุ่งยากจนเกินไป
ตัวช่วยยังไงคะ มันทำงานยังไงเหรอคะ
มันคือการที่กฎหมายบอกว่า ในสถานการณ์แบบนี้ เราจะถือว่า เรื่องนี้น่าจะเป็นจริงไว้ก่อน เพื่อลดภาระของฝ่ายหนึ่ง แล้วก็ผลักภาระไปให้อีกฝ่ายที่อยากจะโต้แย้งแทน
อ๋อ
ยกตัวอย่างข้อสันนิษฐานตามกฎหมายที่ชัดๆ เลยนะครับ คือกฎหมายแพ่งบอกว่า ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่า ผู้ครอบครองทรัพย์สินคือเจ้าของ
อืม
นั่นหมายความว่า ถ้าคุณเห็นผมใส่แหวนวงหนึ่งอยู่ กฎหมายจะสันนิษฐานเลยว่าผมเป็นเจ้าของ ถ้ามีใครมาอ้างว่านี่เป็นแหวนของเขา คนที่มาอ้างนั่นแหละครับ ที่ต้องพิสูจน์ ไม่ใช่ผมที่ต้องมานั่งพิสูจน์ว่าไปซื้อแหวนมาจากไหนเมื่อไหร่
โอ้โห พออธิบายแบบนี้แล้วเห็นภาพเลยค่ะ มันคือการป้องกันไม่ให้ระบบมันล่ม เพราะต้องมาพิสูจน์เรื่องที่มันควรจะเป็นอยู่แล้วใน 99%ของกรณีสินะคะ
ใช่เลยครับ เป็นนกลไกเพื่อประสิทธิภาพล้วนๆ
แล้วข้อสันนิษฐานจากสภาพปกติธรรมดาล่ะคะ เป็นยังไง
คล้ายกันเลยครับ แต่ไม่ได้เขียนไว้ในกฎหมายชัดๆ แต่เป็นสิ่งที่คนทั่วไปเข้าใจได้ เช่น ถ้าผมส่งจดหมายลงทะเบียนไปที่บ้านคุณตามที่อยู่ที่ถูกต้องเป๊ะๆศาลก็จะสันนิษฐานจากสภาพปกติธรรมดาว่า
ค่ะ
จดหมายฉบับนั้นส่งถึงคุณแล้ว ถ้าคุณบอกว่าผมไม่ได้รับ คุณนั่นแหละครับที่ต้องมีภาระการพิสูจน์เพื่อหักล้างข้อสันนิษฐานนี้ ไม่ใช่ผมที่ต้องไปตามหาบุรุษไปรษณีย์มายืนยันอีกที
สุดยอดเลยค่ะ พอเข้าใจแล้วว่าใครต้องพิสูจน์ ก็มันถึงด่านต่อไปคือ การเลือกไพ่ในมือมาเล่น มาตรา 85 บอกว่า คู่ความมีสิทธิ์นำพยานหลักฐานใด ๆ ก็ได้
ครับ
คำถามของดิฉันคือ มันใด ๆ ก็ได้จริง ๆ เหรอคะ เหมือนเป็นเกมที่ไม่มีกติกาเลย ดิฉันจะเอาความฝันมาเป็นหลักฐานได้ไหมคะ หรือจะเอาความเห็นของเพื่อนบ้านที่ไม่รู้เรื่องมาอ้างได้หรือเปล่า มันต้องมีขอบเขตสิคะ
คำถามทีมากครับ แน่นอนว่ามันมีขอบเขต มาตรา 85 เป็นเหมือนการเปิดประตูให้กว้าง แต่มาตรา 87 คือยามที่คอยตรวจบัตรอยู่หน้าประตูนั้นครับ
อ๋อ มียามคุมอยู่
ใช่ครับ มาตรา 87 กำหนดกติกาสำคัญไว้ 2 ข้อ ว่าไพ่ที่คุณจะเล่น หรือพยานที่คุณจะนำสืบนั้น ต้องผ่านเงื่อนไข 2 อย่างนี้ก่อนศาลถึงจะยอมรับฟัง 1 คือต้องเกี่ยวกับประเด็น
เกี่ยวกับประเด็นหมายความว่ายังไงคะ
หมายความว่าพยานหลักฐานนั้น ต้องช่วยให้ศาลเข้าใจข้อเท็จจริงในประเด็นที่กำลังพิพาทกันได้ดีขึ้น ถ้าคดีฟ้องกันเรื่องผิดสัญญาซื้อขายที่ดิน คุณจะเอาพยานมาเบิกความว่าอีกฝ่ายเป็นคนขับรถไม่ดี แบบนี้มันไม่เกี่ยวกับประเด็น
ไม่เกี่ยวกันเลย
ใช่ครับศาลก็จะบอกว่าหลักฐานชิ้นนี้ไม่เกี่ยวเชิญเก็บกลับไปครับ มันคือการบังคับให้ทุกคนโฟกัสที่เนื้อหาของคดี ไม่ใช่การสาดโคลนใส่กัน
เข้าใจค่ะ เป็นการคุมเกมไม่ให้ออกทะเลนั่นเอง แล้วเงื่อนไขข้อที่2ล่ะคะ
ข้อที่ 2 คือ ต้องแสดงความจำนงที่จะอ้างอิงพยานหลักฐานนั้นตามกฎหมาย หรือพูดง่ายๆคือ คุณต้องเปิดไพ่ให้อีกฝ่ายเห็นล่วงหน้าในระดับหนึ่ง ผ่านการยื่นบัญชีระบุพยาน
อ๋อ การยื่นบัญชีระบุพยานก่อนวันสืบพยาน
ถูกต้องครับ เหตุผลสำคัญของกฎข้อนี้คือการป้องกันการซุ่มโจมตี หรือ trial by ambush
การซุ่มโจมตี
ครับ เพื่อให้การต่อสู้เป็นไปอย่างยุติธรรม อีกฝ่ายจะได้มีเวลาเตรียมตัวซักค้าน หรือหาพยานหลักฐานมาหักล้างได้ทัน ไม่ใช่มาเจอเซอร์ไพรส์กลางห้องพิจารณา
แต่เดี๋ยวนะคะ ในตอนท้ายของมาตรา 87 มีข้อยกเว้นที่น่าสนใจมาก บอกว่าศาลอาจจะรับฟังพยานหลักฐานที่ยื่นไม่ถูกต้องก็ได้ ถ้าเห็นว่าเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรม
ครับ
มันไม่รู้สึกแปลกๆหรอคะ ถ้าดิฉันทำตามกฎทุกอย่าง ยื่นบัญชีพยานตรงเวลา แต่อีกฝ่ายลืมยื่น แล้วศาลกลับยอมให้เขานำพยานเข้าสืบได้เฉยเลย แบบนี้มันไม่เป็นการลงโทษคนที่ทำตามกติกาหรอคะ
เป็นการตั้งข้อสังเกตที่เฉียบขาดมากครับ และนี่คือความตึงเครียดที่สวยงามที่สุดอย่างหนึ่งในกฎหมายวิธีพิจารณาความเลย
ยังไงคะ
คือด้านหนึ่งคือกฎเกณฑ์ที่เคร่งครัด หรือ formal justice เพื่อให้กระบวนการคาดเดาได้และเป็นระเบียบ แต่อีกด้านหนึ่งคือเป้าหมายสูงสุด นั่นคือการค้นหาความจริง เพื่ออำนวยความยุติธรรมเชิงเนื้อหา หรือ substantive justice
อ๋อ
กฎหมายยอมรับครับว่าบางครั้งการยึดถือกฎเกณฑ์อย่างตายตัวอาจนำไปสู่ผลที่ไม่เป็นธรรมได้ การให้อำนาจศาลใช้ดุลยพินิจตรงนี้ ก็เพื่อเป็น safety valve ให้แน่ใจว่าเป้าหมายสุดท้ายคือความยุติธรรม ไม่ใช่แค่การทำตามขั้นตอนได้ถูกต้องเท่านั้น
งั้นก็มาถึงด่านสุดท้ายของวงจรนี้แล้วสินะคะ กรรมการผู้คุมเกม หรืออำนาจของศาลตามมาตรา 86 ซึ่งดูเหมือนจะเป็นมาตราที่ให้พลังกับศาลอย่างมหาศาลเลย
ใช่ครับ มาตรา 86 คือบทบาทของศาลในฐานะผู้คุมกฎของสนามแข่งขันนี้เลย วรรคแรกนั้นชัดเจนมาก คือถ้าพยานหลักฐานชิ้นไหนรับฟังไม่ได้ หรือยื่นมาแบบผิดกติกาชัดๆ ศาลต้องปฏิเสธทันที
เป็นการคัดกรองด่านแรก
ครับ แต่ที่น่าสนใจกว่าคือวรรคสองที่ให้อำนาจศาลจัดการกับพยานหลักฐานที่แม้จะรับฟังได้ แต่มีลักษณะฟุ่มเฟือยเกินสมควร ประวิงให้ชักช้า หรือไม่เกี่ยวแก่ประเด็น
คำว่าฟุ่มเฟือยเกินสมควรนี่ยกตัวอย่างให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ สมมุติว่าในคดีหนึ่ง ประเด็นคือในงานแต่งงานเจ้าบ่าวเจ้าสาวจูบกันจริงหรือไม่ ฝ่ายโจทก์นำพยานที่อยู่ในงานมาเบิกความแล้ว5คน ทุกคนพูดตรงกันหมดว่าเห็นทั้งคู่จูบกันจริงๆ
ค่ะ
แต่ทนายยังบอกอีกว่า ผมมีพยานที่เห็นเหตุการณ์นี้อีก 40 คนครับ ขออนุญาตนำเข้าสืบทั้งหมด
โอ้โห
ในสถานการณ์แบบนี้ศาลสามารถใช้อำนาจตามมาตรา 86 วรรค2แล้วบอกว่าพอแล้วครับศาลเข้าใจประเด็นนี้แล้ว การสืบพยานอีก 40 คนในเรื่องเดียวกันถือว่าฟุ่มเฟือย ขอให้งดสืบพยานที่เหลือ
ก็คือศาลสามารถพูดได้ว่าโอเค เก็ตแล้วว่าเขาจูบกันไปประเด็นต่อไปได้นั่นเอง
ประมาณนั้นเลยครับ แต่จุดที่พลิกเกมจริง ๆ และสะท้อนปรัชญาของกฎหมายไทยได้ชัดที่สุดอยู่ในวรรค3ครับ
วรรค3
ที่บอกว่าเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรมศาลสามารถเรียกพยานหลักฐานอื่นมาสืบเพิ่มเติม หรือเรียกพยานที่สืบไปแล้วกลับมาซักถามใหม่ก็ได้ โดยที่ไม่มีฝ่ายไหนร้องขอเลย
เดี๋ยวสิคะ ตรงนี้น่าทึ่งมากเลยนะ มันเหมือนกับเปลี่ยนบทบาทของศาลจากกรรมการที่เป็นกลาง ไปเป็นผู้เล่นคนหนึ่งในสนามเลยหรือเปล่าคะ ที่สามารถเดินหมากของตัวเองได้
ถูกต้องเลยครับ นี่แสดงให้เห็นว่าศาลไทยไม่ได้มีบทบาทเป็นเพียงผู้สังเกตการณ์เฉยๆ ที่นั่งรอให้คู่ความป้อนข้อมูลให้ แต่มีบทบาทเชิงรุกในการแสวงหาความจริงได้
บทบาทเชิงรุก
ครับ หากศาลรู้สึกว่าพยานหลักฐานที่ทั้งสองฝ่ายนำเสนอมา มันยังไม่เคลียร์ ยังมีจุดที่น่าสงสัย ศาลสามารถลุกขึ้นมามีบทบาทเพื่อเติมเต็มช่องว่างนั้นได้เอง ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกลับไปที่ข้อยกเว้นเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรมในมาตรา 87 ที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้อีกครั้ง
อ๋อ มันเป็นธีมหลักที่ร้อยเรียงกันอยู่นี่เอง
ใช่ครับ
และนั่นก็คือทั้งหมดของวงจรชีวิตพยานหลักฐานในคดีแพ่งที่เราคุยกันวันนี้ ตั้งแต่การกำหนดกติกาของสนาม การตัดสินใจว่าใครต้องเดินหมากก่อน ไปจนถึงอำนาจของกรรมการ จะเห็นได้เลยว่าทุกมาตรามันทำงานเกี่ยวเนื่องกันเป็นระบบ
ใช่ครับ ทั้งหมดนี้ทำงานประสานกันเพื่อสร้างกระบวนการยุติธรรมที่น่าเชื่อถือ ตั้งแต่มาตรา 84 ที่วางหลัก มาตรา 84.1 บอกว่าใครต้องนำสืบ มาตรา 85 ให้สิทธิ์ มาตรา 87 กำหนดข้อจำกัด และมาตรา 86 ให้อำนาจศาลในการกลั่นกรอง ทั้งหมดก็เพื่อเป้าหมายเดียวนั่นเอง
ค่ะ
ก่อนจะจบกันไปผมอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เพื่อนๆนิสิตได้ลองกลับไปคิดต่อยอดดูนะครับ
เชิญเลยค่ะ
จากโครงสร้างทั้งหมดที่เราเห็น ที่ด้านหนึ่ง กฎหมายเน้นความศักดิ์สิทธิ์ของรูปแบบและขั้นตอนที่เคร่งครัด แต่อีกด้านหนึ่งกลับให้อำนาจศาลอย่างกว้างขวาง ที่จะก้าวข้ามขั้นตอนเหล่านั้นได้ เพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรม
อืม
อยากให้ลองคิดดูว่าในโลกแห่งความเป็นจริง ความตึงเครียดระหว่างความเป็นธรรมตามรูปแบบ กับความเป็นธรรมเชิงเนื้อหานี้ มันส่งผลต่อการค้นหาความจริงในห้องพิจารณาคดีอย่างไร และจุดสมดุลที่แท้จริง ระหว่างการรักษากรอบกติกาที่ชัดเจน กับการเปิดช่องให้เกิดความยืดหยุ่น เพื่อผลลัพธ์ที่เป็นธรรมที่สุดนั้น มันควรจะอยู่ตรงไหนกันแน่ครับ